สวัสดีครับ ผมฟุก FLEAKME นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในอ่าสอนขับ อี พี สองมั้ง เออใช่แหละ อ่า อี พี นี้จะเป็น อี พี แบบส่วนใหญ่จะเป็นสอนไต่นะ จะมีเหินให้นิดหน่อยตรงท้ายคลิปแล้วกัน อันนี้เรามาอยู่กันตรงเหินใหญ่เหมือนเดิมเลยนะ อ่า part ที่แล้วเราเป็นสอนเหินตรงเหินใหญ่ใช่ไหม คราวนี้เราจะมาสอนไต่ตรงเหินใหญ่บ้าง จุดไต่แรกก็อยู่ตรงเลยจากที่เราอันนี้ไปนิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย <laughs> อันนี้พลาด อันนี้พลาด เอาไว้เอาไว้ ที่จริงตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันมันไม่ perfect ไง ไปไปไปกลับไปที่เดิมไง โอเคนะครับผม มา มันจะมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ให้เลยตรงเหินใหญ่นี้ไปนิดหน่อย แล้วก็ชนตรงกลาง ระหว่างเสาไฟหนึ่งกับเสาไฟสอง มันจะลงมาตรงนี้ ไฮเวย์ตรงนี้ เออ แล้วก็ไปลายเล่นต่อเลย อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบไต่เหินใหญ่แบบที่สองนะ คือแบบเออก่อนขึ้นเหินใหญ่ให้ชิดขวามาไกลๆเลยก็ได้ ตรงหักเลี้ยวนี้หักเข้าไปเลย ตรงตรงประมาณเสาไฟ ปึ๊บ มันจะลงมาตรงนี้ปึ๊บเป๊ะเลย แล้วแบบถ้าคนไม่เซียนมันจะตกข้างล่างไงแล้วเราก็แบบเออกินต่อละอยู่บนสะพานนี้ ไต่แบบเมื่อกี้จะไต่ยากหน่อยนะ ต้องฝึกกันนิดหน่อย โอเคนะครับผมมา อันนี้จะเริ่มมาที่จุดไต่จุดที่สองมาอยู่ตรงตึกปืนเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมกับ part ที่แล้ว ให้ขึ้นขึ้นมาเหมือนเดิม รอบที่แล้วเราไปทางขวาใช่ไหมรอบนี้เราจะขึ้นทางซ้าย ให้ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เห็นมันจะมีระหว่างตรงเลี้ยวนี้ไหมขึ้นไปเลย นี่ ชึบอ่า ประมาณตรงนี้ โอเค ถ้าแบบความเร็วน้อยกว่านี้หน่อย มันจะดีกว่านี้ มันจะแบบไม่ชนเลย โอเค มา อันนี้เป็นทางเลือกที่สองอยู่ตรงจุดเดิมเลย ตึกปืน ขึ้นมาเหมือนเดิม อันนี้เราจะไปแบบ อ่า เชิงตะ เชิงแบบเหินนิดหน่อย ให้แบบชิดซ้าย เห็นป้ายโฆษณาไหม ทางด้านซ้ายชนไปเลย แล้วเราจะไต่มา จะลงข้างล่าง นี่ มา แล้วก็เรามาไต่แบบที่สาม ทางเลือกของหน้าตึกปืน รอบนี้เราจะเลยเลี้ยวนี้ไปหน่อย เออ คือมาขึ้นไฮเวย์อีกฝั่งหนึ่ง คือขึ้นมาฝั่งนี้ แล้วก็ให้ขึ้นมาด้านขวา ชิดซ้าย แล้วก็ผ่อนความเร็ว เลย เลยเสาไฟมานิดนึง แล้วก็ลง perfect เลยแบบเนี้ย เออ แล้วก็อันนี้จะมี combo คือมาไต่ตรงนี้ต่อ ลงด้านล่าง ปึ๊บ ประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่แบบความเคยชินของแต่ละคนเลย มันไต่ง่ายมากจุดเมื่อกี้ อันนี้จะแบบที่เดิมเลย ขึ้นมาด้านขวาตรงนี้ แต่อันนี้ต้องใช้ความเร็วเลี้ยง เราจะแบบอะไรไต่ไปไกล เมื่อกี้เราไต่ลงไฮเวย์ซ้าย อันนี้คือเราจะแบบกระแทกตรงไป ให้แบบเลยจุดไต่จุดเมื่อกี้มาหน่อย แล้วก็ปัดซ้ายขึ้นมา ปึ๊บ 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 นี่ โคตร perfect อ่ะ โอเค เราไปหาอะไรเล่นกันต่อ โอเคนะครับผม อันนี้จะเป็นแบบจุดไต่ที่คนไม่ค่อยรู้หรือว่าคนทำน้อย คือแบบจบปูนตรงเนี้ย เออ ข้างหลังนี้แล้วไปข้างหน้า มันจะเป็นแบบไต่ลงลงสะพานนะ คือแบบชิดขวามา แล้วชิดซ้ายตรงเสาใกล้ที่สุด แล้วก็ชน มันจะลงมาแบบตรงนี้เลย เออ มันแบบไต่ง่ายแต่แบบ เออ ไม่ค่อยมีคนใช้กัน อ่ะ แล้วนี้ก็ อันนี้อีกไต่นะ เป็นไต่แบบมาสวนจากไฮเวย์ขึ้นมา ขึ้นมาไต่ตรงใกล้ๆเสาไฟ ปุ๊บ นี่ จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราสามารถเล่นต่อได้ อันนี้จะเป็นแบบไต่ที่เดิมเลยทางเลือกที่สอง เป็นตรงเลี้ยวแยกโอเวอร์ เออ เมื่อกี้ลืมบอกแบบ นี่ เออ มีทางเลือกหนึ่ง คือแบบเราจะไต่ลงไปข้างล่าง เราเห็นเสาไฟนี้ไหม ขึ้นไปตรงเสาไฟนี้เลย ปึ๊บ นี่ มันจะลงมาข้างล่าง แต่ถ้าจะขึ้นอยู่ข้างบนคือไปไต่ตอนเลี้ยว เพื่อหักมุมเลี้ยว อันนี้ก็จะเป็นอีกไต่หนึ่งนะ คือมาจาก คือแบบ เออ เราเหินใหญ่แล้วลงพื้นข้างล่าง เดี๋ยวมาตรงดินตรงนี้ แล้วก็ขับตรงมา อันนี้จะไต่แบบลงไปข้างล่าง ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วมาเล่นตรงรางน้ำของสนามบิน โอเค อันนี้เรามาถึงในช่วงจุดเหินนะ จุดเหินนี้อยู่ใต้ไฮเวย์ที่เราแบบ เออ ที่ไต่ลงมานะ ตรงนี้จะเหินไปไปอูเบนนี่นะ ให้ตรงมาตรงนี้ แล้วขึ้นซ้ายมือ ปึ๊บ นี่ ข้ามมาฝั่งนี้ แล้วเราไปเล่นลายซอกต่อ โอเคนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกแบบที่สอง อันนี้ใช้ความเร็วแบบไม่ถึงร้อยนะ จะเป็นขึ้นตึก ปึ๊บ เนี่ย ประมาณเก้าสิบนิดๆ อย่า อย่าเกิน อย่าเกิน ถ้าเกินเดี๋ยวเลย <laughs> ประมาณ เออ ประมาณแบบเก้าสิบร้อยนี่แหละ แล้วก็มันจะให้แบบลงมาตรงตึกนี้ นี่ แล้วก็เลิกเล่นต่อได้เลย จะไปเล่นทางไหน โอเค นี่เป็นเหินแหมแล้วกันเหินจากตึกแดงไป คือแบบ เออ ลายใต้ตึกแดง คือแบบจะเหินจากกาลาดขึ้นไฮเวย์นะ ขับตรงไปเลย อ่ะ ชิดเส้นซ้ายนิดหน่อย ขึ้นขวาปุ๊บ perfect นี่แหละ มันจะมาแบบประมาณตรงนี้ หรือว่าแบบตรงนั้น <laughs> ตรงนี้ตรงนั้นที่อะไรเนี่ยคือแบบไฮเวย์เออทางตรงตัวนี้ หรือว่าจะแบบ ขึ้นมาฝั่งขวาตรงนี้ ฝั่งขวาที่มันเลี้ยวได้ตรงนี้ คือแบบชิดเส้นขาวมา แล้วก็ขึ้นมา ใกล้ใกล้ๆถึงเหินให้หักขวานิดนึง แต่สำหรับรถแรงไม่ต้องหักขวาเยอะนะ เออ เพราะว่ามันจะแบบตรงไปเลย ถ้ารถแรงๆ ถ้าหักขวาเยอะมันก็จะมาอยู่ตรงไฮเวย์ทางตรง โอเคนะครับ อันนี้จะมาบอกจุดไต่ง่ายอีก ตรงนี้ก็แล้วกัน เออ มันอยู่ตรงใกล้ๆปั๊มอ่ะ เออ <laughs> ไอไฮเวย์ตรงที่ข้ามเหินใหญ่มาแล้วนะ แบบถ้าเลี้ยวขึ้นมามันจะมีแบบสองจุด คือตรงนี้แบบขับตรงไป แล้วก็เห็นเสาไหม ชน ชนตรงนี้ไปเลย มันจะไต่ลงข้างล่าง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ขับตรงไปเลย แล้วขับชนไปเลยปุ๊บ เนี่ย เออ แล้วมันจะลงไปนะ ถ้าแบบหักเลี้ยวไปอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้หัก <laughs> คือแบบ เออ ส่วนใหญ่เราจะแบบลงมาจากข้างล่าง ตรงนี้ เออ แล้วขึ้นไป มันจะอยู่ประมาณ เนี่ย เห็นไหม เห็นบ้านไหม เออ ประมาณตรงบ้าน เหลี่ยมบ้านพอดีอะ เนี่ย อันนี้ก็ข้ามมาได้ โอเค งั้นคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรมากแล้วล่ะ มันจะมีแบบเหิน เอ้ย ไม่มีแบบเหินแล้วก็ไต่บางไต่ที่ผม อาจจะไม่ได้เอาครบทุกจุดนะ มันจะแบบคร่าวๆแล้วกันที่คนใช้เยอะ แบบบ่อยๆ งั้นสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นใจเล็กน้อยๆผมด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ